Everything is twofold. What's joy is
แน่นอนคนคนที่จะทำสไตลิสต์หรืออยากจะใส่ชุดที่สไตลิสต์ใส่เขาต้องรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากเหมือนใคร จะแต่งตัวให้จี๊ดหรือจะแต่งตัวให้มันกลมกลืนแต่แต่ไม่เหมือนใครข้างในไม่เหมือนใครนั่นนั่นคือสิ่งที่มันเดาใจยากที่สุด เราต้องทำให้เขาไม่เป็นคนอื่นครับ นั่นคือสิ่งที่ท้าทายที่สุด ซึ่งก็ยากที่สุดเหมือนกัน
Why you upset like Cinderella teens? You should see the things I finish inside these denim jeans.
ผมฟาน-พิชญะนะครับ ใช้ชื่อเวลาทำงานว่า Weird Visual นะครับ
Two, been on everything, bitch, I'm with my gang.
หลักๆผมทำสไตลิสต์ส่วนตัวให้พีทพัชระฮะ แล้วก็พี่แจ๊ด แล้วก็ทำสไตลิสต์มิวสิกวิดีโอแต่ช่วงนี้คงจะ <laughs> ไม่ไม่น่าจะได้มีมิวสิกวิดีโออะไรมากมายครับ
They gon' want a piece when you got it like that. Like Jake said, we gon' spend it.
จริงๆพ่อเราเนี่ยอยู่ในแก๊งชื่อว่าพันหมาบ้า เป็นแก๊งฮิปปี้แก๊งแรกของไทยนี่แหละ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเราเห็นพ่อเนี่ยใส่ turquoise ไว้ผมยาว เวลาไปดูคอนเสิร์ตทีเนี่ยเป็นเป็นภาพใหม่ในชีวิตคือพ่อแต่งตัวนานกว่าแม่เลยไม่ว่าจะร้อนแค่ไหนครับพ่อใส่แจ็คเก็ตเยอะมากใส่แบบแจ็คเก็ตใส่ต่างหูใส่เสื้อบางทีข้างในนี่หลายชั้นฮะมันเลยทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันดูสนุกเราซึมซับซึมซับซึมซับมาเรื่อยๆมันเกิดสไตลิสต์ขึ้นมาแล้วโชคดีที่เราเล่นสเก็ตบอร์ดครับสเก็ตบอร์ดเป็นกีฬาประเภทเดียวในโลกที่แต่งตัวได้พอแต่งตัวได้ทีนี้เริ่มสนุกนะฮะเราเรียนศิลปะมาผสมเงี้ยเราก็เฮ้ยคู่สีนี้ดีกับอย่างนั้นลายนี้ก็สวยทีนี้ก็เริ่มดูเฮ้ยโปรคนนี้แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้เราก็เริ่ม research เราชอบซื้อหนังสือแล้วมันก็เริ่มเข้าสู่ culture พอเข้าสู่ culture พอเราเล่นสเก็ตบอร์ดมันก็เริ่มฟังเพลงพอเริ่มฟังเพลงก็เริ่มมองศิลปินมันก็เกิดการซึมซับตั้งแต่ตรงนั้นนะครับ เวลาเราทำสไตลิสต์เราจะไม่แบบต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยไม่งั้นถ้าเขาพังมันก็พังทั้งวันนะฮะ มันต้องเขามั่นใจด้วยเวลาเราทำสไตลิสต์อ่ะ เราก็จะแบบว่าพี่ชอบอะไร พี่ฟังเพลงอะไร พี่ฟังเพลงอย่างนี้ใช่ไหมโอเคเพลงอย่างเงี้ยมันมี root มาจากอันนี้นะสมมุติว่าพี่แจ๊สชอบ West Coast เออส่วนใหญ่ใน West Coast มันเป็นแก๊งชื่อว่า Crips นะพี่แม่งใช้สีน้ำเงินนะใน Crips มี Snoop Dogg อ่ามี Tupac ตอนนั้นมี ด็อกเตอร์ Dre ด้วยด้วยความที่เป็นแบบเขาเจอจริงๆเราก็ไปลึกเอาให้ถึงเอาให้สุดไปในไปใน way นั้นโดยที่เมื่อพี่แจ๊สแต่งออกมาแล้วก็ต้องไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจเยอะไปอะไรเงี้ยเราจะแชร์กัน เวลาเราได้ทำเราโชคดีเราชอบคุยก็ไม่มีที่คิดไม่ออกครับ มีแต่แบบหาไม่ได้งั้นก็ซื้อผ้าตัดอยากได้สีอย่างนี้หาไม่ได้ย้อมอยากได้ลายสกรีนนี้หาไม่ได้ทำบล็อกสกรีนทำเองแม่งเลย เดาใจ คนที่ทำครับ นั่นนั่นคือสิ่งที่มันเดาใจยากที่สุดยกตัวอย่างเช่นอย่างง่ายๆอย่างเงี้ย พีท ชอบ Joy Division ชอบเดวิดโบวีโอเคแล้วแล้วแล้วโบวี่มีอะไรบ้างโอเคโบวี่มีกางเกงขาม้านะโบวี่มีบูทหนังกลับสีน้ำตาลนะโบวี่ใส่เสื้อแบบเก่าๆนะเอ้ยอย่างนี้ชอบไหมพอเรา set up ตรงนั้นเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าชอบแน่นอนเป็นไอดอลเวลาเราทำเราสู้กับมันตรงที่ว่าเรา research หนัก research research ชีวิตเขาอะเขาชอบอะไรเล่นอะไรมีผลหมดนะคุยกันรู้เรื่องไหมอยู่ generation เดียวกันหรือเปล่าพวกนี้สำคัญหมดเลยฮะเราต้องทำให้เขาไม่เป็นคนอื่นครับนั่นคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดใส่ชุดไหนออกไปแล้วแล้วมั่นใจนั่นน่ะดีที่สุดใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณเริ่มชอบแฟชั่นเนี่ยมันจะมีความมั่นใจอีกเส้นหนึ่งที่ขนานมาไม่ได้บอกว่าดีที่สุดรวยที่สุดหรือหรูที่สุดแต่มันจะเป็นสิ่งที่บอกว่าเราชอบที่สุดเราหาตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจหาตัวเองแต่ทั้งหมดคือชอบหมดชอบหมดและชอบลึกด้วยมันเป็นเทรนด์ในตอนนั้นนั่นคือทิศทางในการลองของเราโดยไม่รู้ตัวดังนั้นก็กล้าแค่อยากจะทำอะไรทำเลยครับอยากทำอะไรทำไม่เดือดร้อนคนอื่นถูกกาลเทศะแล้วก็ใส่แมสนะ <laughs> โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในช่วง STYLE GUIDE นะครับเดี๋ยวเราจะจัดให้น้องแห่ง UNLOCKMEN ผมได้คุยกับน้องเขาครับน้องเขาบอกว่าเขาชอบ Red Hot นะครับชอบวงดนตรี Red Hot Chili Pepper เขาชอบพวกฟังก์ชอบ Bruno Mars Jason Mraz แล้วก็เป็นคนที่เล่นเบสซึ่งสิ่งที่ผมจัดให้เนี่ยให้มันมีความรู้สึกของ funky ด้วยร่วมสมัยด้วยและดูเป็นชุดธรรมดาใช้ชีวิตได้แต่ว่าคนที่เห็นน้องเขาอาจจะแบบได้ภาพใหม่ครับห้าลุคครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับเริ่มเริ่มจากเสื้อมัดย้อมก่อนนะฮะก็คือโอเคมันเป็นตัวแทนของหน้าร้อนนะแล้วก็เป็นของประเทศไทยด้วยแหละมัดย้อมเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกสบายผมเลือกที่มีสกรีนสีชมพูเนี่ยเพราะว่าด้วยตัวน้องเขาเองเนี่ยชอบ funky หนึ่งสีของ funky style ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือแฟชั่นเนี่ยมันคือสีชมพูฮะฟ้ากับชมพูมันเป็นสีคู่ตรงข้ามที่มันจะตัดกันแล้วมันจะขับกันให้สวยนี่คือผมมัดฟ้ากับมัดดำลงไปแต่ว่าไม่จุ่มนานครับเพื่อเพื่อให้มันเกิดเทาควันบุหรี่ด้วยทรงเสื้อก็จะเป็นทรง oversize ผมเลือกให้ใส่กางเกงสีขาวครับด้วยความที่น้องชอบ funky เนี่ยจริงๆแล้วสไตล์ funky เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบเหล่าอาเซียทั้งหลายที่ชอบ funky ไม่ว่าเป็น Bruno Mars Jason Mraz สีขาวมันเป็นสีหนึ่งที่ funky เนี่ยชอบแล้วมันจะรู้สึกสบายสบายอ่าเดี๋ยวหันให้ดูนะครับข้างหลังมันเป็น collaboration กับ Andy Warhol ครับซึ่งเป็นศิลปินแทนยุค pop art ซึ่งยุคนั้นก็มีความ funky ด้วยรองเท้าฮะผมเลือกให้ใส่ Nike Dunk เอส บี ครับชื่อรุ่นว่า Gibson ครับ Gibson คือยี่ห้อเครื่องดนตรีไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือเบสครับซึ่งสีชมพูเนี่ยมันตรงกันพอดีเป๊ะทำไมถึงเป็นสีนี้กองกองกีตาร์หรือเบส Gibson สีอะไรครับสีน้ำตาลใยข้างในสีชมพูน้องเล่นดนตรีเหมือนกันดังนั้นผมเลยเลือกให้เลือกเป็น Gibson เป็นชมพูชมพู match กันด้วยสิ่งที่สีน้ำตาลเนี่ยมันก็โดดแล้วใช่ไหมครับแต่คู่ตรงข้ามของน้ำตาลที่มันจะ match กันลงคือสีกรมท่าผมเลยเลือกให้ใส่ beanie สีกรมท่า แล้วผมเอาแว่นขาวมา match กับกางเกงขาว แว่นเป็นของ Saint Laurent Collection Surf Sound ซึ่งเป็นตอนนั้นเป็นแบบเดินที่แคลิฟอร์เนีย แอล เอ ซึ่ง Red Hot Chili Pepper ที่น้องเขาชอบก็มาจากเมืองนั้นนั่นเองครับ ชุดต่อไปจริงๆก็คือต่อยอดจากสิ่งที่ที่น้องเขาชอบอะครับ ผมนึกถึง Red Hot Chili Pepper ใช่ไหม โลโก้มันก็เป็นดำแดงครับ ในที่มาของ Red Hot Chili Pepper เนี่ยมันมีกราฟิกอยู่ยุคหนึ่งที่เขาเรียกว่า Tribal Graphic ซึ่งมันคือลายประเภทนี้ฮะกางเกงกับหมวกเข้าชุด แล้วก็เสื้อเนี่ยเป็นเสื้อวินเทจของที่ แอล เอ แหละ เป็น Tribal แล้วผมก็เลยล้อเลียนให้ใส่เสื้อ Supreme เพราะมันมีดำแดงพอดีเป็น Neil Young ซึ่งมันเข้าชุดแล้วก็ด้วย Supreme เนี่ยกับในยุค Red Hot มันก็กำลัง peak เลย กับหมวก trucker ครับ จริงๆผมไม่ใส่หมวก trucker คือที่มันมีตะข่ายนะฮะ คือในยุคนั้นเนี่ยที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยมันเป็นรัฐที่ใส่หมวก trucker เยอะที่สุดเพราะคนขับรถบรรทุกผ่านเพื่อขับไปลาสเวกัสเอยไปซานฟรานเอยเนี่ยจริงหมวก trucker เป็นหมวกที่ถูกที่สุดในโลกเพราะมันคือหมวกแจก ผมเลือกทำหมวก trucker เพราะว่าผมคิดว่าในยุคนี้มันจะต้องกลับมา ผมเลือกให้ใส่รองเท้าหนัง ตอนแรกตัดสินใจว่าจะให้ใส่ sneaker แต่เลือกให้ใส่รองเท้าหนังคู่นี้เพราะว่ามันจะได้ดูเป็นร่วมสมัยไม่ได้ดูแบบโอ้เด็กปี สองพัน ให้มันดูหล่อได้ด้วย ซึ่งดำขาวตรงนี้เพื่อเอามา match กับตรงนี้ครับ ซึ่งเวลาผมไกด์แต่งตัวหรือผมผมแต่งให้ใครผมก็จะเลือกให้มันคุมโทน ด้วยด้วยทรงเสื้อผมเลือกให้ใส่ใหญ่ไปเลย เพราะว่ากางเกงก็เป็นขากระบอกค่อนข้างใหญ่ ซึ่งมันก็จะเป็นเข้าชุดครับ พวกนี้ก็เป็น inspire จากจากในยุคนั้นนะครับ ยุคนั้นมันมีเพลงอิเล็กทรอนิกส์ประเภทเทคโนด้วยผมก็เลยตั้งเป็นคำว่า techno chaos แบบว่ามันเป็นการปฏิวัติของเทคโน แล้วแบบทำให้โลกกำลังวุ่นวายนะตอนนั้นนะครับ แล้วก็นี่คือ We Vote for Subculture ผมเชื่อทุก culture ในในโลกนี้เลยแล้วกันเป็นฮิปฮอปแรปร็อกหรือเด็กสเก็ตมันมันเกิดสิ่งนี้ ต่อมาเป็นลุคที่ สาม ครับ ก็หลังจากที่คุยกันต่อเนี่ย เรื่องดนตรีกับน้องเขาเนี่ย เขาก็ชอบศิลปินคนหนึ่งของญี่ปุ่น ชื่อว่าโยจิโร่โนดะก็เป็น J-Rock ผมก็เลยนึกขึ้นมาว่า เอ้ย ในยุคนึงเนี่ย มันเคยเป็นยุคที่แบบว่าทุกคนชอบ J-Rock ชอบ X Japan หรืออะไรเงี้ย จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมว่าถ้าเราตัดดูแค่นี้มันก็คือเสื้อลายสกอตอย่างที่เพื่อนๆ และผู้ใหญ่แซวกันสมัยก่อนว่ามึงไปตัดอ้อยใช่ไหม แต่ว่าผมเลือกจัดชุดเนี้ยนะเพราะว่า หนึ่งอันนี้เป็นกางเกงของ Stussy ครับทรงคล้ายๆ Dickies เป็นขากระบอกใหญ่ เป็นผ้าเวสปอยสีดำซึ่ง โอเคมันมาด้วยกันอยู่แล้วแหละดำเขียวดำใช่ไหมครับ ผมเลือกให้ใส่ George Cox George Cox เนี่ยเป็นแบรนด์รองเท้า Creeper ของอังกฤษนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ววงที่ใส่ในยุคนั้นก็เป็นแบบพวก Sex Pistols อะไรพวกเนี้ย แล้วมันก็ถูกนำมาสู่ญี่ปุ่น หมวกเนี่ยสำคัญมากของของชาว J-Rock ญี่ปุ่นเวลาเขาไปเนี่ยนี่ผมจัดชุดเนี้ยเป็นเหมือนคล้ายๆชุดที่ศิลปินคนนี้เขาไปงานประกาศรางวัล แล้วเขาแต่งตัวประมาณนี้ ผมเลยเลือกให้ใส่หมวกใบนี้ เพื่อ ให้มันเข้ากับรองเท้าครับ มันชื่อว่า Mountain Hat โอเคผมเสริม chain ครับ ญี่ปุ่นเนี่ยขาดไม่ได้เลยกับกับโซ่กระเป๋ากางเกง ซึ่งจริงๆ แล้วทรงยอดฮิตเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยคือ ball chain ครับ นี่เรียกว่า ball chain ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ก็จริงๆ follow มาจากลุคญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่คนญี่ปุ่นฮิตแบบ workwear แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังฮิตอยู่แหละครับ แต่ว่า Carhartt ตัวนี้เป็น Carhartt พิเศษได้วินเทจมาดูตะเข็บฮะ ซึ่งผมได้มาเข้าชุดเลย ครบพอดีเป๊ะ เดิมทีแล้วเนี่ย พอคนญี่ปุ่นฮิตเนี่ย แล้วในยุคนั้นเนี่ย ฝั่งของอเมริกาเนี่ยมันมีที่ แอล เอ เนี่ยมันก็เกิดแก๊ง Crips สีน้ำเงินใช่ไหมที่ผมบอก ผมก็เลย match ชุดนี้เพราะชุดนี้จะเป็นชุดที่ ด็อกเตอร์ Dre ใส่ใน เอ็ม วี ผมก็เลยเอาหมวก แอล เอ เนี่ยมาให้ใส่ แต่เป็น แอล เอ ทรง bucket ซึ่งเมื่อก่อนไม่มี อันนี้ก็คือแบบว่า ทันสมัยและร่วมสมัยนี้ ให้น้อง match กับ Nike Dunk สีน้ำเงินเพื่อให้มันลงลงกับหมวก และน้ำเงินมันก็คือ Crip มันก็เป็น แก๊งสเตอร์ครับ ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรครับ ผมชอบเข็มขัดนี่มากเลย จริงๆแล้วมัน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 เอามาจากพวกคาวบอยฮะ แต่ว่าพวกฮิปฮอปที่ใส่กันเนี่ย หรือพวก J-Rock ที่ใส่มันเป็นเป็นเพชรประดับอะไรเงี้ย นี่ผมได้มามีเพื่อนที่ญี่ปุ่นส่งมาให้ มันเป็นสนับมือพอดี ก็เลยลองเอามา match ครับ เพื่อให้มันดูแบบว่าเป็นแก๊งแก๊งหน่อย นี่ก็เป็นลุคที่แบบ สบายๆ แต่ผมว่าไปไหนก็คนมองนะ โดยที่ไม่ได้น่าเกลียด แต่มองแน่นอน
Yeah, yeah.
ก็เรามาถึง ชุดสุดท้ายแล้วฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ match แบบ จริงๆน้องใส่แค่เสื้อกับกางเกงมา แล้วเราก็มา match รองเท้ากับแจ็คเก็ตเพิ่ม หมวกและแว่น ก็ด้วยทำงานกับน้องมาในสี่ชุดเนี่ย เรานึกถึงยุคแบบ New Boy ยุคแบบเด็กส่งหนังสือพิมพ์ หรือแบบจิ๊กโก๋ในยุคแบบ แปดสิบ ของอเมริกาเงี้ยฮะ เราก็เลยลองให้ใส่รองเท้าที่เป็นโลเฟอร์ดู แล้วก็แจ็คเก็ตหนัง ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ฉูดฉาดมาก แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในยุคนั้นจริงแล้วแบบเป็นแก๊งสเตอร์จริงๆเนี่ยก็จะมีแว่นที่ประหลาดเฉดออกมา อันนี้คือตั้งใจทำให้มันโดดออกมา เพื่อขับ แต่ว่าให้นี่ match กัน match กัน ก็เลยออกมาเป็นลุคนี้ เราพัฒนามาตั้งแต่แบบลุคแรกจนออกมาเป็นแนวโอ s คูลออกมาเป็นแบบฮิปฮอป เราก็อยากจะ present ว่าคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถแต่งตัวออกมาได้ทุกลุคเพียงแค่สนุกกับมันครับ
A couple L's to the game, but I still love it. I keep it low key in order to stay above it.
โอเคครับ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ห้า ลุคที่เราจัดให้สุดหล่อของเรา ก็ผมก็อยากจะฝากไว้ว่าสนุกกับมันครับ อย่าไปคิดมาก ใครทักก็ยิ้ม <laughs> ก็ ห้า ลุคเนี่ยเดินทางผ่านการพูดคุยเรื่องดนตรี เรื่องหนังเรื่องรสนิยมของแบบครับ ดังนั้นการที่จะสนุกกับสไตลิสต์ได้หรือหรือได้ทำสไตลิสต์เนี่ยมันคือการ communicate ด้วยกันพูดคุยกัน เมื่อไหร่ที่มีการเชื่อใจกันในในการแต่งตัวที่ต้องทำงานด้วยกันเนี่ยผมเชื่อว่ามันมันจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ ขอบคุณนะครับ